อีกหนึ่งการขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของอาหารนะครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่หนึ่ง กองทัพภาคที่ สี่ ขับเคลื่อนโครงการอาหารชุมชนโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ ที่แปลงสาธิตเกษตรโรงเรียนบ้านกือ ขอไปครับโรงเรียนบ้านกาดือแปอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่หนึ่ง โดยชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจกองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งหนึ่งสอง เยี่ยมชมพื้นที่แปลงการเกษตรโครงการอาหารชุมชนโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมทั้งแนะนำและส่งเสริมความรู้ด้านการเกษตรให้กับนักเรียนเพื่อให้โรงเรียนเป็นแหล่งอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัยมีคุณค่าทางโภชนาการและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงครับได้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรวมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกพืชผักสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันครับ
ด้านกองพันมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง ร่วมกับหน่วยงานราชการออกช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ โดยมีพันเอกวริศชอบชูผล ผบ.พันมทบ สี่สิบสอง มอบให้จ่าสิบตรีรัศเชษฐ์ชูปลื้ม หัวหน้าชุดจิตอาสาออกช่วยเหลือประชาชน ร่วมกับเทศบาลเมืองคอหง มีการออกไปแจกจ่ายข้าวสารให้กับพี่น้องประชาชน ที่ประสบอุทกภัย ณ อาคารอเนกประสงค์คลองเตยเทศบาลเมืองคอหง ซอยร่วมใจพัฒนาตำบลคอหง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นต้น ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ หลังสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ
ส่วนที่โรงเรียนบ้านป่าขวางหมู่ห้าตำบลรำแดงอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง โดยการฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง เข้าขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์การเรียนและทำความสะอาดหลังน้ำลดโดยได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเข้าช่วยเหลือในการขนย้ายสิ่งของอุปกรณ์การเรียนและดำเนินการทำความสะอาดโดยรอบอาคารหลังจากที่น้ำลดเข้าสู่ภาวะปกติครับ